วันนี้ท้องฟ้าแจ่มใส อากาศสดชื่น แต่วันนี้ก็ตื่นสายไปหน่อย เพราะว่ารู้สึกว่าปวดน่องเหลือเกิน เดินมากไปหน่อย อันนี้ผ้าห่มใหม่ๆ ผ้าห่มแล้วมันมีขนนะ ผ้าห่มขน เป็นขนเยอะ เพราะว่ามันใหม่ ขนมันก็ติดตามนี้ ติดตามนี้ ขน กระต๊อบเรากระท่อมเรา <coughs> มื้อเช้านี้ ฉันเช้า แล้วก็ได้เอาปลากป๋องมาหนึ่งกระป๋อง แล้วก็ต้มน้ำเดือดๆ ใส่กับคุณมะม่าลงไปมันก็พอบรรเทาเบาบาง อืม แก้โรคความหิวได้สบายสบาย เมื่อเช้านี้แดดดีมาก แดดดีดีอากาศก็ดีป่าก็ดีบรรยากาศเช้าๆนี้อากาศก็ไม่ค่อยเย็นเท่าไหร่ <coughs> แต่ช่วงอากาศเปลี่ยนแปลง มันก็ทำให้ร่างกายของเรานั้นเกิดความเหนื่อยล้า เดี๋ยวเราจะก่อไฟ ในการ ต้ม มาม่า เป็นอันดับสืบต่อไปนะ นี่คือ ของที่เราจะต้อง นำมาปรุง พร้อมด้วย พร้อมด้วย มะหมี่ ต้มใส่กับมาม่า เช้านี้ ก็จะโอเค จบข่าว